สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะ รองประธานกรรมการของ YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
คุณโสภาด้วยนะครับคุณ
คุณโสภาด้วยค่ะ
ครับผมคุณพวันครับโอ้ทองคำขึ้นเร็วมากๆวันนี้ปรับราคากัน10รอบด้วยกัน
แนวต้านที่คุณพวันให้เมื่อวานนี้นะคะ 1,715 1,730 ผ่านมาได้แบบ
ทะลุหมด
ไม่เห็นฝุ่นเลยนะคะ
ฉลุยไม่เห็นฝุ่นเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เมื่อเช้าเนี้ยนะตอนสักประมาณ9 โมงกว่ามีให้สัมภาษณ์แล้วก็มีบอกว่าแนวต้านต่อไปอยู่ที่68วางหูลงไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงแตะ68ไม่เข้าใจเลยค่ะวันนี้แบบ
ครับ เร็วมากทุกอย่าง
นักลงทุนที่ชอบความหวือหวานี่ละค่ะสะใจมาก
อืม
2 วันขึ้นมา120 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับผม
ค่ะ
คือถ้าถูกทางวันนี้เรียกได้ว่ารวยกันข้างเดียวเลยนะครับ Gold Future นี่โอ้โหทำกำไรกันได้หลายตังค์
ใช่ค่ะ มีเฮ ค่ะแต่คืนนี้จะมีให้ลุ้นระทึกอีก
ครับ
เสร็จนะคะ
คืนนี้เฟดจะมีการประกาศออกมาว่าจะให้นโยบายยังไงกับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาก 0.25% จะลงไปอีกไหมแต่ขึ้นคงไม่มีนะคะแล้วก็หลังจากตรงนี้เนี่ย อาจจะมีอีกนโยบายหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับการอินเจคเงินเข้าไปในระบบทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเรียกด้วยเรียกว่า QE3 หรือเรียกว่าใดๆก็แล้วแต่ถึงจะไม่ได้เป็นนโยบายซึ่งเป็นทางการเนี่ยเชื่อว่าอาจจะแพรมๆอะไรออกมาเหมือนกับว่าอาจจะมีการทำอะไรกันขึ้นมาถ้ามีคำพูดนี้ออกมา มีลุ้นอีก100 เหรียญค่ะ
ครับขึ้นนะครับไม่ใช่ลงนะครับ
ขึ้นอีก 100 แต่ถ้าพูดมาเป็นเนกาทีฟ
ครับ
มีลุ้นลงมา100 เหรียญค่ะ
อืม
วันนี้ล่ะค่ะเป็นวันปราบเซียน
ถ้าพูดอะไรออกมาเชิงบวก
100 เหรียญมีโอกาสขึ้นแต่ถ้าพูดออกมาเป็นเชิงลบก็น่าจะมีลุ้นลง100
อ้าว
เหรียญเพราะ2 วันที่ผ่านมาลบขึ้นมาแล้ว120 เหรียญ
เอากลายเป็นว่าอาจจะถูก sell on fact อย่างนั้นเหรอครับคุณวัน
มีทั้งสองอย่างเพราะเอาง่ายๆเลยเนี่ยตอนมันขึ้นมาเนี่ยนักลงทุนช้อนซื้อกันมาเรื่อยๆเนี่ยอย่างที่ดิฉันเคยบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยตลาดของทองคำมันเป็นตลาด overbought
ค่ะ
ครับ
นักลงทุนถ้าเห็นแล้วมันเป็น negative อย่างน้อยก็ขอทำกำไรระยะสั้นมาก่อน
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำกำไรบ้าง
ค่ะแล้วค่อยช้อนใหม่แต่จริงๆแล้วถึง ถ้ามีการ drop ลงมา50 เหรียญหรือ100 เหรียญไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยทาง
ครับ
Goldman Sachs มีออกมาบอกว่าปีนี้เนี่ยหรือภายในปีต้นๆปีหน้ามีโอกาสเห็น 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเศรษฐกิจที่ร้อนแรง ไม่ว่าจะเป็นซีกใดๆก็ซีกหนึ่งซึ่งอเมริกาตอนนี้แย่ที่สุดแล้ว
ค่ะ
เนี่ยค่ะมันเป็นตัวส่งผลหลักๆเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อย่างอเมริกาเต็มที่เราก็มานั่งดูกันว่าอ๋อ การว่างงาน 9.2%
ครับ
อะไรที่มันเป็นบวกหรือลบซึ่งมันมีผลแค่นิดหน่อยเอง
ครับผม
วันหนึ่งมันยังแกว่ง 10-20 เหรียญแต่ตอนนี้โดน downgrade จาก Triple A เป็น Double A plus ซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่น่าตกใจมากในตลาดจะเห็นว่า2วันติดกันโดยปกติถ้าขึ้นก็จะไม่ติดกันสักขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่2วันติดกันวันละ60เหรียญครึ่งวันวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือเหตุการณ์ซึ่งใหญ่มากซึ่งนักลงทุนเนี่ย กลัวมากก็คือต่างคนต่างเทขายทำกำไรเอาเงินจากพอร์ตอื่นมาลงที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ
ค่ะ
อืมครับผม
อย่างวันนี้เองแนวต้านที่คุณประวันบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าผ่านไปได้เนี่ยอย่าง 1,768 ล่าสุดย่อตัวลงมา
ค่ะ
ถ้าวันนี้ขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านนั้นอีก
ถ้า breakout ขึ้นไปโอกาสเห็น
ค่ะ
1,800 ลำไรลำไรเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหครับ
แต่ถ้าไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะมาตั้งฐานแถว 1,730 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์เอาใหม่แต่ถ้าข่าวที่ออกภายในคืนนี้ของเฟดเนี่ย
ครับผม ครับ
ไม่บวกไม่ลบอาจจะตั้งอยู่แถว 1,730
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นบวกก็อีกสัก100เป็นลบก็ลงอีกสัก100
ครับผม
เพราะฉะนั้นมีลุ้นค่ะนักลงทุนที่ชอบความหวือหวาวันนี้ได้ลุ้นกันเต็มที่เลยค่ะ
เออครับผม
วันนี้จะนอนหลับไหมคะเนี่ย
คุณพวันถ้าอย่างนั้นวันนี้จะยังไงจะฝั่งไหนดี
ค่ะ
short หรือว่า long จะมันจะมี ยังไงดีอย่างที่คุณพวันบอกว่ามันค่อนข้างยากบวกกับลบ100เหรียญบางทีจะทำอะไรสักอย่างก็เครียดเหมือนกัน
คือในขณะที่เฟดเขากำลังนั่งประกาศอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
นักลงทุนถ้านั่งอยู่ตรงนั้นแล้วดูเนี่ยในช่วงที่กำลังเป็นขึ้นหรือเป็นลงเนี่ยในช่วงนั้นสามารถทำกำไรได้เพราะเราสามารถดูออกแล้ว
คือตามกระแสอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ ครับผม
เพราะงั้นเนี่ยถ้าดูตรงนั้นก็สามารถ follow buy หรือ follow sell ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างที่บอกก็คือว่าถึงลงก็ไม่ต้องตกใจ
กี่โมงครับ อืม
ลงไปเพื่อปรับฐานค่ะ
ค่ะหรือว่าในช่วงที่มีการแถลงของเฟด
โอกาสที่จะไปต่อมีค่ะ
YLG จะมีการคอลูกค้าไหมคะ
ก็ทางเราก็ซื้อขายปกตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็
ครับเอ๊ะคุณพวันอ่ะกี่โมงนะครับคืนนี้ที่บอกว่าช่วงที่แถลงอยู่จะได้นั่งช่วยกันนั่งเฝ้า
ดู
สักทุ่มหนึ่งจนถึง
เนี่ยครับ
2 ทุ่มกว่าแล้วแต่ว่าจะเริ่มปิดกันเมื่อไหร่อะค่ะอาจจะแถลงสักประมาณทุ่มครึ่งแล้วก็พูดไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่า
ครับ
topic เขาจะจบกันเมื่อไหร่อะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับพอร์ตคุณผู้ชมที่กอดทองคำกันมานานๆพอร์ตลงทุนเนี่ยยังไม่ต้องขายใช่ไหมครับเพราะบางคนบอกโอ้25,000แล้วเอามาขายดีกว่าที่บ้านที่มี
คือ กำไรได้ทำกำไรได้ก็ทำกำไรไปก่อนเพราะว่าถึงขึ้นไปแตะบนก็ต้องลงมาอยู่ดีเวลามันขึ้นเร็วมันก็ลงเร็วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ได้ค่ะก็ระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงในการลงทุนช่วงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะแต่ถ้านักลงทุนที่ไม่มีเลยดิฉันแนะนำให้รอปรับฐานแล้วค่อยเข้าค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นักลงทุนทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือแม้กระทั่ง Gold Future ช่วงค่ำๆวันนี้อาจจะไปไหนไม่ได้
ครับ
ถ้าฟังอย่างที่คุณประวันบอกนะคะวันนี้จับตาดูให้ดีว่าในส่วนของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นเขาจะตัดสินใจทิศทางเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเหลือเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไร เรื่องของดอกเบี้ยอาจจะได้เห็นที่ระดับเดิมนะคะก็คือ 0 ถึง 0.25% แต่นัยยะสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าถ้อยแถลงนั้นจะมีถ้อยแถลงอะไรออกมาหรือเปล่าคุณพวันบอกว่า